ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันอังคารที่ 2 พฤศจิกายน พศ 2564 นั่นเองก็ใครที่ถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยส่วนหัวล้านนะก็ชวดยาวๆไปนะครับ รออีกทีวันที่ 16 ไม่แน่ <laughs> อ่ะก็วันนี้ ไม่เป็นการเสียเวลาก็โอเคแหละตอนนี้นะครับอาทิตย์นี้พี่ต่ายก็จะยุ่งทั้งอาทิตย์เลยนะ เพราะว่าตอนนี้รถมันมีมาค้างที่พี่ต่ายเนี่ย10 กว่าคันแล้วที่รอปล่อยเนี่ยแล้วก็ FC เนี่ยพอรู้ว่ารถมาก็โอ้ต่างคนต่างเร่งมากนะครับแล้วเอกสารมันทำไม่ทัน <laughs> เดี๋ยววันนี้นะพี่ต่ายจะถ่ายทิ้งไว้ 3 รุ่นที่ FC ขอมาทั้งหมดเลยแล้วกัน แล้วก็นั่งทำเอกสารยาวๆไปเพื่อระบายรถออกเนาะก็อันนี้ถ้าพี่ต่ายตอบช้านิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับยังไงไลน์พี่ต่ายก็ทักมาทิ้งไว้แล้วกันเดี๋ยวพี่ต่ายขึ้นลิงก์ให้อ่ะวันนี้นะครับมันเป็นรุ่นไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันลำมัน3คันนี่แหละวันนี้ <laughs> ไปดูกัน ครับแล้วก็จะเป็นรุ่นนี้นี่เองนะครับที่ทาง FC พี่ต่ายขอมาเยอะมากๆเฮ้ยพี่ต่ายผมได้ดูแต่ตัว4ประตูหนูได้ดูแต่ตัว4ประตูไปแล้วตัวแคปพี่ไม่คิดจะถ่ายให้หนูดูบ้างหรอคะ นี่ คิดจะถ่ายแต่ว่ามันไม่มีรถไงอ้าวแล้วตอนนี้นะครับรถคันนี้ก็เข้ามาถึงพอดีเป็น FC ของพี่ต่ายนะที่เป็นของน้องสุดใจนะครับที่อยู่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ บ้านใหม่ชัยพจน์หรือพุทธไทยสงฆ์อยู่แถวๆนั้นแหละอ่ะเอาเป็นของน้องสุดใจแล้วกันนะครับโดยรุ่นนี้นะจะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 เกรด X Series เกียร์ธรรมดานะครับเป็นตัวแคปแต่ว่าเป็นสีขาวมุกโดโรไมต์นั่นเองก็จะเป็นแบบนี้ขาวมุกใหม่นะแล้วก็ราคาเดิมของเขา 845,000 บาทแต่ว่าด้วยความที่เป็นเจนของปี 2022 นะครับมีการปรับนู่นเปลี่ยนนี่ทำให้ราคาปรับขึ้นมาอีก 5,000 บาทจำง่ายๆนะครับ รถคันนี้นะครับเจ้า X Series คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 850,000 บาทนั่นเองได้มาเลยนะครับกระจังหน้า 2 ชั้นทรงสปอร์ตนะครับเป็นสี two-tone ก็คือสีแดงเลือดหมูตัดกับสีดำเงาแล้วก็โลโก้ของ Isuzu นะครับก็จะเป็นสีแดงเรียกว่าแดงสดนั่นเองสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงก็ยังมีมาให้เช่นเคยแต่ว่าตัวกระจังหน้าของเขานะตัวเขี้ยวจะถูกออกแบบให้สั้นลงนะครับมีความดุบ้างนิดนึงเนาะแล้วก็ตัวเคลือบเคฟลาตรงกระจังหน้าก็จะมีมาให้ตัวกระจังหน้านะครับที่เป็นตะแกรงของเขาเนาะก็จะมาพร้อมกับตะแกรงแนวนอนนั่นเองแล้วคันนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED สามารถปรับระดับได้มากถึง 4 ระดับทำให้เหมาะสมกับการใช้งานมากๆ อันนี้พี่ต่ายชอบมากเลยนะ ไฟสูงไฟต่ำไฟ daylight ใช้แค่หลอดเดียวนะครับ แต่ไฟ daylight มันอยู่ในโคมรวมกับเขานะใช้หลอดแยกนะครับ แล้วทีนี้ด้านล่างก็จะเป็นตำแหน่งของเจ้าตัวไฟเลี้ยวนะครับ ไฟตัดหมอกด้วยความที่เขาจัดอยู่ในตระกูลที่เป็นกลุ่มท็อปอยู่แล้ว ก็ได้ไฟตัดหมอกแบบ LED มาเลยนี่ ชุดตกแต่งนะครับเจ้า X Series ก็ต้องบอกแหละว่าเขามาพร้อมกับชุดตกแต่งพิเศษนะครับที่รุ่นอื่นไม่มีก็คือเจ้าตัวชุดสเกิร์ตรอบคันนั่นเองและทีนี้นะครับ 850,000 บาท เราจะได้ระบบความปลอดภัยอะไรจากเขาบ้าง เจ้า X Series คันนี้นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าเกียร์ธรรมดา แต่ว่าเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชัน เข็มขัดนิรภัย 3.2 ที่นั่งก็มีมาให้นะครับ เมื่อพี่ต่ายพาพวกเรามาอย่างด้านข้างได้ดูตัวรถของเขาเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับมันมีความสปอร์ตตั้งแต่กระจังหน้าใหม่นะครับยังมาเจอลายแม็กซ์ใหม่มี sport bar มีบันไดข้างให้นะเดี๋ยวเราไปดูแม็กซ์ใกล้ๆเขาไม่ใช่แม็กซ์ใหม่สิตัวนี้ยังเป็นแม็กซ์สีเดิมเป็นแม็กซ์ตัวเดิมนะถ้าพี่ต่ายจำไม่ผิดนะนี่เจ้าตัว X Series คันนี้นะแหมมีหน้ามันถึงปรับมา 5,000 นะเนาะ <laughs> นะครับตัว Max X Series นะครับจะเป็นแม็กทรงสปอร์ตสีดำเงานะครับตัดด้วยโลโก้ของ Isuzu สีแดงนั่นเองแล้วก็จับคู่พร้อมกับเจ้ายาง Bridgestone มันจะไม่เหมือนเจ้าตัว 4 ประตูนะ 4 ประตูใช้เบอร์ยาง 265 เจ้าตัวนี้เขาจะใช้ยาง 255 แต่ว่าเป็นยาง Bridgestone ยางเกรด A เหมือนกันเลยการสะเทือนถึงแม้จะเป็น cab นะครับด้านหน้าก็จะเป็น coil spring นั่นเองการที่ใช้ coil spring มันก็นิ่มเหมือนรถเก๋งนั่นแหละนะครับมีเจ้าตัวเชสซีขนาดใหญ่นะครับรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้มากขึ้นรุ่นนี้จะมีการติดตั้งบันไดข้างมาจากโรงงานเลยทีเดียวถึงจะเป็นตัว cab ก็เถอะนะครับกระจกมองข้างของ X Series จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะที่อยู่ด้านบนด้านล่างก็จะเป็นสีดำมันเป็นสี two-tone นั่นแหละแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ตัวกระจกตัวนี้นะครับถูกปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้านะเราอย่าไปเอามือดันเล่นเดี๋ยวพวกมอเตอร์เขาจะชำรุดก่อนวัยอันควรเนาะแล้วก็ตัวหนังสือสติกเกอร์ 1000X ก็จะอยู่ด้านข้างแบบนี้เลยนี่ตัวใบปัดน้ำฝนเป็นแบบ built-in คันนี้เลขเครื่องของน้องสุดใจ 5203 นะครับไม่พลาดแน่นอนเพราะมีแค่คันเดียวเสาอากาศออกแบบให้มีความสวยงามแล้วก็รับสัญญาณได้ชัดเจนตัวนี้เรามาดูมือจับประตูกันบ้างมือจับประตูตัวนี้นะครับจะใช้คู่กับเจ้ากุญแจอัจฉริยะนั่นก็หมายความว่ากุญแจอยู่ในกระเป๋าแล้วก็ห่างจากเจ้าสวิตช์ตัวนี้ประมาณสัก 80 เซนเราสามารถกดเปิดได้เลยมีสัญญาณกันขโมยมาให้ อันนี้เดี๋ยวให้ดู เต็มๆนะครับสำหรับใครที่จองเจ้าตัวแคปไว้ก็ดูกันนะครับดูหล่อๆแบบนี้เลยตัวกระบะนะครับออกแบบให้มีขนาดที่ ยาวใหญ่นะครับก็ใส่ของได้มากขึ้นนั่นเองและที่สำคัญมันมาพร้อมกับเจ้าตัว sport bar เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาขึ้นไปดูเนาะตัวแม็กนะครับก็จะเป็นแม็กลายสปอร์ตขนาด 17 นิ้วเหมือนด้านหน้านั่นแหละแต่ว่าก็อาจจะเหยียบขี้โคลนมาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างให้เนาะแต่ทีนี้มันจะแตกต่างกันตรงระบบการสะเทือนนะครับตัว cab มันมีแหนบกี่แผ่นกันแต่นี่ ตัวแหนบนะครับก็จะมีแหนบทั้งเจ้าตัว cab ก็จะมีแหนบทั้งหมดอยู่ 3 แผ่นนะครับก็ด้านบนจะเป็นแหนบที่ยาวที่สุดเนาะแล้วก็ 2 แผ่นล่างก็ จะช่วยในเรื่องของการบรรทุกวางไว้บนเหนือเพลานะแล้วก็ยางอะไหล่ก็จะเป็น 17 เหมือนกันชุดสเกิร์ตถูกติดตั้งมาให้นะครับก็เรียกได้ว่าหน้าก็มีท้ายก็มีสปอร์ตสุดๆเลยทีเดียวกันชนท้ายเป็นแบบ built-in แบบนี้นะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนอกจากกระจังหน้าใหม่เรายังได้เจ้าตัวไฟท้ายใหม่ด้วยนะหมายถึงสีใหม่เดี๋ยวมันก็ทรงเดิมนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นสีดำมันให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากขึ้นนั่นเองไฟท้ายจะเป็นแบบ LED จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ตัว sport bar พี่ต่ายชอบมากเลยมันเป็นแบบ built-in นะจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยไล่ตั้งแต่ขอบกระบะไปยังด้านหลังของหลังคานะครับนี่โหมันจะมีเว้าหลบไฟตัดหมอกให้ด้วยไอ้ไม่ใช่ไฟตัดหมอกสิไฟเบรกดวงที่3นะครับมันเว้าหลบให้ด้วยไฟเบรกดวงที่3มีมาให้ตัวเขาเรียกว่าไล่ฝ้ากระจกด้านหลังก็มีมาให้ที่พี่ต่ายชอบอีกจุดหนึ่งก็คือเฮ้ยกระบะเนี่ยมันติดตา D-Max น่ะแล้วมันก็ติดตั้งมาจากโรงงานเลยมันสุดยอดมากๆนี่เอาเดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายนิดนึงแล้วก็จะไปดูด้านในวันนี้นะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ขอเจ้าตัว ZP มาเมื่อวานพี่ต่ายเจอวันนี้มันหายเดี๋ยวจะไปตามว่ามันอยู่ไหน <laughs> จะหาให้เจอแล้วก็ถ่ายให้ได้นะครับรีบทำเอกสารให้เสร็จอันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายของเขาเนาะมีกล้องมองหลังมาให้เป็นแบบ built-in สติกเกอร์นะครับ ของ X Series ก็มีมาให้เช่นเดียวกันซึ่งสติกเกอร์แบบนี้ก็จะมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะ หมายถึงจากโรงงานนะถ้าคนอื่นเขาไปติดตั้งเพิ่มก็ได้อันนี้พี่ต่ายให้ดูหนึ่งรอบอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนี่แล้วก็ตอนนี้นะครับที่พวกเราเห็นนะครับก็จะเป็นภายในของเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 เกรด X Series เกียร์ธรรมดาเป็นเจ้าตัวแคปนั่นแหละภายในห้องโดยสารของเขานะก็มีความ กว้างมากๆเลยทีเดียวเห็นไหมเนี่ยครับประตูบานแคปถูกออกแบบให้เปิดได้กว้างมากถึง 90 องศานะครับมีตัวเปิดประตูแยกให้แล้วก็มีมือจับประตูแยกให้ที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรมีมาให้เรียกได้ว่าโอ้เป็นน้องๆ4ประตูกันเลยทีเดียวตรง Space Cab นะครับออกแบบให้มีความกว้างตัวนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นการเอาสัมภาระนะครับขึ้นไปวางหรือว่าน้องๆหนูๆหรือว่าคนขนาดเท่าพี่ต่ายเนี่ยเข้าไปนั่งก็สะดวกสบายมากๆนะครับไม่อึดอัดแต่อย่างใดเลยพรมของห้องโดยสารของเขาเนี่ย ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับตัวเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้นะนี่ไม่มีที่ชาร์จ USB มาให้ไม่เป็นไรนะบอกแคปเดี๋ยวพี่ต่ายมีให้นะครับ ผ้ บุผนังของเขาก็จะเป็นสีดำนะมีลำโพง surround sound มาให้ด้วยก็เรียกว่ามาในโทนสปอร์ตดำแดงดำแดงนะครับสไตล์ของ X Series เขาละทีนี้ประตูบานหน้าก็จะมาพร้อมกับลวดลายสีดำแดงนะครับสปอร์ตสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นบุนุ่มนะครับสีดำแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงสวิตช์กระจกไฟฟ้าก็จะเป็นสีดำเงานั่นเองตัวใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรมีมาให้ตัดมานะครับบริเวณที่เบาะนั่งของเขานะก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวเบาะหนังลายสปอร์ตนะเดินด้วยด้ายสีแดงนี่ที่สำคัญนะครับด้วยความที่ก็เป็นเกรด Z นะมันอยู่ในตระกูลท็อปอยู่แล้วฝั่งของผู้ขับขี่นะครับสามารถปรับระดับสูงต่ำได้เรียกได้ว่าสอดคล้องกับการใช้งานจริงๆโอ้มีปีกขนาดใหญ่ด้วยสุดยอดจริงๆเดี๋ยวเราลองเข้าไปภายในห้องโดยสารกันเดี๋ยวพี่ต่ายถือกล้องมือหนึ่งแล้วก็อีกมือหนึ่งนะจะจับตรงนี้ สาธิตทุกรอบเพราะมีประโยชน์จริงๆนะครับแล้วก็เหยียบบันไดข้างนะครับถือโอกาสโชว์รองเท้าแล้วกันนี่ <laughs> FC ชอบสังเกตว่าใส่รองเท้าอะไรนะก็อันนี้จะเป็นมุมสูงของเขานะสวยมากๆนี่ ก็เดี๋ยวเข้าไปนั่งเลย เห็นไหมง่ายมากๆขนาดถือกล้องมือหนึ่งแล้วก็อีกมือหนึ่งก็จับประตูแล้วเข้ามาแค่นั้นเองเพราะว่าเขามีมือจับให้นะครับก็เรียกได้ว่ามาถึงก็โอ้โหกระพบกับลายสปอร์ตมากๆนะครับดำแดงตัว X สีแดงแล้วก็ตัวเส้นของเขานะครับก็จะเป็นสีดำหมูนี่ไล่มาเลยนะครับบุนุ่มมาให้เดินด้วยด้ายสีแดงมาจนถึงบริเวณนะครับตรงนี้ก็จะเป็นระบบความบันเทิงก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับรองรับตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆสามารถใช้งานกับเครื่องเล่นตัวนี้ได้นะแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยตัว A นะครับของ X Series คันนี้ออกแบบให้มีความหรูหราใช้งานได้ง่ายเพียงแค่ 3 ฟังก์ชันเท่านั้นเองนี่มีเขาเรียกว่าตัวกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะมันมีฟิลเตอร์นั่นแหละก็เรียกได้ว่าฉ่ำสบายและก็ปลอดภัยด้วยรุ่นนี้นะครับไม่มีเกียร์อัตโนมัติมาให้เลือกแต่ว่าก็อย่างว่าแหละใครที่ชอบความเร้าใจอัตราทดที่ต่อเนื่องนะครับเรียกได้ว่าอยากฉุดกระชากความโหดความดิบนี่พลาดไม่ได้กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดตัวนี้นะครับให้อัตราทดที่ต่อเนื่องแล้วก็ขับมันมากๆเลยทีเดียวตรงนี้นะครับที่พักแขนก็จะมีการบุนุ่มมาให้อ้าวก่อนจะลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาดูพวงมาลัยนิดนึงก่อนจะไปนะครับก็จะถ่ายข้างนอกดีกว่าจับนะครับตรงนี้แล้วก็เหยียบบันไดข้าง แล้วก็ออกมานะครับเราก็จะพบเห็นกับเจ้าพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะครับออกแบบให้มีความกระชับแล้วก็ควบคุมทิศทางของรถได้อย่างง่ายดายและก็แม่นยำนะครับหุ้มด้วยหนังแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงเนาะเป็นแบบ multifunction นะครับเราสามารถใช้ฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้ก็คือจะอยู่ตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนโลโก้ Isuzu สีแดงเฉพาะ X Series เท่านั้นรุ่นนี้นะครับถึงจะเป็น cab ก็เถอะแต่ว่าฉันก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าฉันมีเจ้า Cruise Control มาให้ด้วย4ประตูนี่ฉันก็ไม่น้อยหน้านะบอกเลยนะครับมีฟังก์ชันควบคุมความเร็วได้ที่พวงมาลัยนะครับบวกลบบวกลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็ไม่ต้องเหยียบเจ้าคันเร่งอยู่ตลอดเวลามาตรวัดนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวมาตรวัดแบบ Super Vision สามารถปรับระดับแสงได้ให้เหมาะสมกับสายตาของเรา ที่อยู่ถัดไปตรงหน้านะครับ ถัดจากตัวหนังสือ CS เนาะก็ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าหน้าจอ Smart MID นะครับ หน้าที่ของมันคือบอกข้อมูลการขับขี่ต่างๆ ให้เราได้ทราบ เรียกได้ว่ามีครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยทีเดียว ไปดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับว่าเครื่องยนต์มันเป็นเครื่องยนต์ตัวไหนกัน ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัว X Series คันนี้นะครับไม่มีเครื่อง 3.0 แต่ว่าเขาเป็นเครื่อง 1.9 Gen 2 มีการพัฒนาในเรื่องของประสิทธิภาพต่างๆนะครับ ให้มีความเสถียรแล้วก็ไว้วางใจได้แบบสุดยอดเลยทีเดียว มีขนาด 1,900 ซีซีนะครับ ให้แรงม้า 150 แรงม้านะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห เหยียบปุ๊บมาเลย พุ่งพุ่งพุ่งเลยนี่ มีเจ้าตัวเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่นะครับ ช่วยให้อัตราเร่งทำความเร็วได้ดีขึ้นมากๆเลยทีเดียว และทีนี้แรงบิดนะครับก็อยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะเขาเรียกได้ว่าโอ้โห แรงด้วยนะครับ เรื่องพละกำลังนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะ เขาเรียกว่ายังไง ยังไม่ต้อง remap 350 นิวตันเมตรนะ นะครับสุดยอดมากๆ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยคันนี้ ทีนี้เรามาดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงกันบ้างว่าตัวมันอ่ะมันใหญ่ขนาดนี้มันกินน้ำมันไหมนี่วิ่งในเมืองนะ100 กิโลเมตรใช้ 8.4 แล้วก็วิ่งนอกเมือง100 กิโลเมตรใช้ไป 5.6 โดยถัวเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 6.6 โอ้ สุดยอดนะครับไม่ธรรมดาอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูเจ้าคันที่ 2 กันต่อว่าจะเป็นรุ่นไหนส่วนเจ้าตัว ZP เดี๋ยวจะไปตามล่ามันให้เจอไปดูคันที่ 2 กัน